แม่อังขอแนะนำร้านนี้ค่ะ ร้านเรือนบุญญตาล เป็นเรือนไม้สักทองขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า 3,200 ตารางเมตร โดยมีเอกลักษณ์ความงามสไตล์ไทยล้านนา เหมาะแก่การจัดงานมงคลงานบุญงานประชุมงานแสดงสินค้า ตามแม่อังเดินขึ้นบันไดไปชั้นบนด้วยค่ะ ข้างบนสวยงามมากๆค่ะ สไตล์ล้านนาของจริง มีห้องคาราโอเกะให้ร้องเพลงด้วยนะคะ ทางร้านมีการแสดงมหรสพให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนเมือง ฟ้อนขันดอก ฟ้อนสาวไหม การตีกลองสะบัดชัย ตามแบบฉบับของการฟ้อนรำทางเหนือ เรือนล้านนาบุญญตาลมีบริการรับรองการประชุม อาหาร กาแฟ และเบเกอรี่รวมถึงอาหารทางภาคเหนือด้วยนะคะ แอบกระซิบแม่อังได้ลองทานแล้วนะคะ อาหารอร่อยมากๆค่ะ กาแฟหอมๆ รสชาติเข้มข้น อร่อยถูกใจแม่อังมาก วันนี้ได้ลองชิมข้าวซอยไก่เลิศรส สุดยอดจริงๆ อร่อยมากๆค่ะ ร้านหาไม่ยากอยู่ใกล้ๆกับวัดป่าลานคำ ชุมชนบ้านแม่ต๋ำ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ มีโอกาสมาเช็คอินกันนะ ใครเคยมาเช็คอินที่นี่บ้างแล้วบอกแม่อังหน่อยค่ะ